ตกลงใส่ น้องอ้อเผ็ดอยู่ไหนจ๊ะเผ็ดพอดีไหมจ๊ะ ปูม้ากุ้งสด ได้จ้า ปูม้ากุ้งสด ไปน้องพลอยเจ็ดสิบบาทจ่ายแล้ว ปูม้ากุ้งสดน้องอ้อ กุ้งสด พี่เมย์ รวมมิตรทะเลนะจ๊ะ ปูม้าเนี่ยเนื้อใสๆเลย ที่บ้านลงปูม้าเป็นนะคะ ไม่ได้ถ่ายรูปลงคลิปให้คุณโจเห็นนี่แหละ
อืม
ไม่มีเวลา
ครับ
จะถ่ายรูปมะนาวโชว์คุณโจยังไม่โชว์เลย
ครับ
เมื่อวานอยู่บ้านเจ็ดแปดสิบโลคั้นมะนาวกัน
อื้อฮือ
เนี่ยถังน้ำเนี่ยสามถัง
โอ้โฮ เยอะขนาดนั้น
ใช้สักหกวัน
อืม แช่เย็นไว้ใช่ไหม?
แช่เย็นอยู่ได้
ครับผม
น้องอ้อเจ็ดสิบบาทลูก เอาเอาเสาหลบแม่ พี่เมย์ใส่ถุงนะจ๊ะ ใส่ถ้วยทานเลยค่ะ ให้พอดีพอดี หอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรม ร้อยเดียว ขอบคุณค่ะบ้านพี่เมย์ พี่โอมาเอาห้าโมง อันนี้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยรวมทะเล พี่ต้องค่ะ น้องฟาง ครูนุ้ย พี่โป พี่เฟิร์นเน่ พี่เพิ่ง พี่หยง ขอบคุณนะคะ ปูม้าสดนะคะข้าวโพดมะม่วงปูม้ากุ้งสดข้าวโพดมะม่วง
อันนี้เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบค่ะ
เอามาหนึ่งร้อย
โอเค
ลาบน้ำตก
ไม่มีจ้ะไม่จ้ะคืออยากมีร้อยแปดเลยไม่มีปัญญาทำ
พลอย
ข้าวเหนียวยังไม่มีเวลานึ่ง
ไม่มีลูก เออก็มีส้มตำอย่างเดียว
อ๋อ
ยำครับ
นี่ราคากันเองบนทะเลนี่ก็ไม่แพงแล้วค่ะ
ส้มตำยำ ยำแซ่บ
ต่อให้โรงแรมใหญ่ในประจวบหาดทองนี่ยังระดับเก้าร้อยพันพันนิดๆเลยใช่จ้ะแล้วก็มาเส้นนี้อีกเส้นไม่แพงนะสี่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบเยอะแยะในเมืองเนี่ย สะดวก
ครับ
จ้ะ ปูมากุ้งสดโคตรม่วง สวยๆโหรูๆเริ่มต้นจากหกร้อยเก้าสิบก็สวยเยอะแยะในเมือง แล้วก็ยำนางรมนะคะ นางรมเจ็ดสิบพอนะคะ โอเค จ้า ปลาถุงคุมหน่อย จริงๆอ่ะมีลูกค้าเอาโปรชัวร์มาทิ้งไว้ให้หนูลืมหยิบมาไม่งั้นหนูก็แนะนำไม่แพงประจวบอ่ะ พี่ต้องใส่ถ้วยเลยทั้งคู่นะคะจ้ะ ไม่ใส่เครื่องเยอะเกิน อืมน่าทาน มีนะพอพี่ไปเส้นนี้และอีกเส้นนะคะ เส้นโรงพักอะนะคะตรงไปพี่จะเห็นอ่าโลตัสเอ็กซ์เพรสเล็กๆกันนะคะตรงกันข้ามอุ่นตะวันก็น่าอยู่สตาร์ทประมาณหกร้อยกว่าบาทเจ็ดแปดร้อยเข้าไปในซอยนั้นหน่อยอ่ะน่าจะอยู่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบนพพร เล็กๆน่าอยู่งั้นเลยค่ะ ที่อ่าใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะสะอาดสะอ้านเลยล่ะค่ะ อ่าเลยไปอีกหน่อยก็ขวามือปลาหนังเดอะโอเอซิสไม่แพงทั้งนั้นค่ะ เยอะแยะหนูว่าน้อยหนาไปพักกันมาหมดแล้ว ใครเครียด สองอย่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลูกค้าบอกบางทีน้อยหนาเบื่อบ้านชวนไปนอนโรงแรม ครูนุ้ยอยู่ไหนคะ อ๋อโอเคค่ะคุณครูรวมมิตรทะเลสดนะคะ ม่วงทอดไข่แมงดาหอยแครงหอยนางรมทั้งหมดเผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บคะ พอดีพอดีทานเรื่อยๆนะคะ จานป้ายสวัสดีค่ะ
ก็คนมาเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ ไม่ขาดสายนะฮะ
พี่ต้องโชคดีค่ะ จ้า โอ้โหของเด็ดเนี่ยปลา ได้ค่ะ หอยแครงนางรมหกหมวก คุณโจเห็นรูปอันนั้นไหมสวยๆ
ฮะ
อ่าส้มตำเจ็ดสิบบาทอะที่ว่าใส่กระดองแมงดา
พอครับ
โอ้โหสวยมาก
แต่มันน่าจะมีพริกแดงๆหน่อยนึงมันออกขาวๆหน่อย มันจะออกขาวๆมันไม่มีไม่ค่อยมีพริกแดงไง
มันในนี่ไง
จะได้ตัดสี
มันมันอยู่ที่ลูกค้าทานประมาณไหน
ของเด็กใช่ไหม
คือร้านหนูว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานเผ็ดน้อยกัน บ้านคุณครูใส่ถ้วยใส่ถุงคะ ใส่ถุงขอถ้วยนะคะโอเค บ้านคุณครู สามร้อยบาทน้อยนา ซื้ออาหารแล้วแบบ อ๋อเหมือนเหมือนซื้อของมาแล้วจะจ้างทำ ลูกค้าเคยไปเที่ยวในกองบินยังคะ
ก็หนูไปอยู่กองบินแต่เขาไม่ทำให้
ทำมีพี่สาวทำร้านอาหารค่ะ
ในร้านอะค่ะ
ไปร้านอาหารซับสุวรรณเอาเบอร์โทรไปเลยค่ะ
อ๋อ
พี่สาวทำร้านอาหารมาสิบกว่าปีค่ะมีพี่เขยเป็นทหาร
ร้านข้างในเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าเขารับหรือเปล่า
เจ้านี้เขารับแล้วไม่แพงกันเองเนี่ยเหมือนเหมือนกันเนี่ยนิสัยใจคอเหมือนกัน นาจดเบอร์ป้าใจให้ไป ทรัพย์สุวรรณจะเป็นศูนย์อาหารยี่สิบสี่ร้านแต่มีทุกอย่างใหญ่โตเหมือนร้านอาหาร
เดี๋ยวไปกินข้างในกัน
จ้ะ
อ่า
ขนมาให้ได้เลยพอขนของไปเขาเห็นเขาก็จะประเมินแค่นั้นเอง เขาไม่ชาร์จบ้านเนี้ย บ้านนี้เขากินน้อยกินนาน เจ๊เล็กส้มตำ
นะร้านเจ๊เล็กส้มตำ
เขาเขานะขำกากเลยแหละ นะ
อันนี้เดี๋ยวสั่งไว้แล้วจะกลับมาเอาเพราะว่าต้องไปซื้ออาหารสด
ได้ ยืมถ้วยยืมชามเขานะคุยกับพี่ใจได้เลย
อ๋อ
แต่มีหลานสะใภ้มีพี่น้องช่วยกันทำหมดสองร้อยกับหนึ่งร้อยสามร้อยขอถ้วยสองชุดนะลูกขอบคุณค่ะพี่โป เอ็กพอดีโอเค ด้านนี้ได้เลย ที่ร้านเหมือนกันนะคะถ้ามีของสดมาเอามาจ้างยำได้ ไม่แพงรับประกัน
ที่นี่ได้เหรอ
ได้ขนมาเหอะ
อ๋อ
เอามาจ้างยำเลย ใส่ถ้วยนะคะหรือถุงโอเค พี่จะมาให้ไปทำเมื่อไหร่อะคะ
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวหนูโทรบอกก่อนนากดเบอร์ป้าใจมา
นี่ค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ คุณอุ๋ยโอเคเดี๋ยวจะบอกว่ามีลูกค้าชื่อคุณอุ๋ยไปหา น้องเฟิร์น น้องเฟิร์น
ตำอ่ะ
น้องเฟิร์นแน่ ไปไหนนะ
ตำไหลบัวตำไหลบัวทะเลตำไหลบัว
น้องเฟิร์นแน่มีใครอยู่ไหมคะ ไม่อยู่น้องพึ่งเลย ใส่ถ้วยเหรอคะ ขอถ้วย จ้าลูก ยำปูม้าปลาร้ากุ้งสดตำมะระหอยแครง ยำปูม้าปลาร้ากุ้งสด วัด เป็นยำเป็นส้มตำจากผลไม้สุดคุ้มบอกเลย ก็เบอร์มีตั้งสองเบอร์อะ เขาเลี้ยงค่ายหรือเปล่า เบอร์ร้านก็ได้มีตั้งหลายเบอร์ติดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูแลให้ แต่ถ้าทานปลาร้าร้านอาหาร ฮะ
หน้าเอง
ใครอ่ะ
ป้านก
อ่า
ป้านกป้าแผ่นแม่แม่ผมด้วย
น้องขอสายพี่ใจหน่อยจ้า ขอสายหน่อยขอสายหน่อย พี่ใจเดี๋ยวลูกค้าที่ร้านนี่ชื่อคุณอุ้ยเดี๋ยวจะเอาของทะเลไปจ้างทำนะพี่ใจนะคุณอุ๋ย จ้าจ้าจ้าบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคุณอุ๋ยไปสาวสวยยกแก๊งแค่นี้นะเออเออ เห็นไหมไม่ต้องห่วง ที่ร้านพยายามจะครบวงจร ไปพี่พึ่งเสร็จแล้วค่ะอ๋อพี่พึ่งมายืนละ พี่พึ่งเนี่ยต้องให้รีบไปให้ไวรู้ป่ะไหมยืนสวยข่มเจ๊เล็กค่ะเจ๊เล็กไม่สวยเลย <laughs> ลูกค้าสวยๆทำเสร็จไว <laughs> งอ พี่หยง หนึ่งร้อยสี่สิบลูกพี่หยงอยู่ไหนจ๊ะ มาทะเลทั้งคู่หนึ่งร้อยสี่สิบยำปูม้าปลาร้ากุ้งสด ดูก็รู้พี่พึ่งไม่ใช่คนประจวบหรอกนะผิวพรรณน่ะต้องถ้าคนประจวบต้องผิวพรรณอย่างเจ๊เล็กเนี่ย <laughs>
อ้าวมีปลานี่
จ้ะมีปลาเงี้ยนเอาไหมเพิ่มไหม เอาเพิ่มค่ะโอเค
เอาเอาเอา เพราะผมหา
รวมมิตรทะเลสุกไข่แมงดา
แถว ทั่วกระบี่แล้วไม่มี
จ้า
ไปกระบี่มาเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ครับ แล้วว่าจะกลับกรุงเทพเลยแวะมา
จ้า
แล้วดูรีวิวก็ บ่อยนะ
จ้า จ้า
ผมนึกว่าอยู่ชลบุรีนะ
ค่ะ
เห็นดูดูฟังรีวิวก็
ดูของใครมาคะ
ในยูทูบอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คนหนึ่ง SunitJo Travel เนี่ยตัวจริงยิ้มหน่อยดิ
สงสัยข่าวปลอมผิดนะ
อ่า นี่แหละคนชิมยำปลา ตัวจริงเสียงจริง
ว่าที่ผมดูก็ไอ้อะไรนะไอ้ ที่อ่ะให้ผลไม้เยอะไง
จ้า ใช่จ้ะ เราขายของเราแบ่งปันกัน รวมมิตรทะเลสุกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนิดหนึ่งเติมอ๋อเผ็ดพอแล้วเผ็ดพอแล้ว
ก็ยำใส่ถั่วตัดอะยำซ้ำดิบอะอ่า อร่อยอร่อยเดี๋ยวเขาทำให้
รวมมิตรทะเลสุกไข่แมงดา
ปลากุแลปลากุแลถ้าทางชลบุรีปลากุแล
แล้วมันจะมา แมงมันต้องมาอย่างไง
อ่าช่องไหนไม่ก็ช่อง
ป้านกเขาจะไม่กล้ากับแม่เข้าใจป่ะน่ะ รู้ ว่าแม่มีธุระ มีอะไร <laughs> บ้านพี่หยงเอาครัวไปเทใส่แล้วถ่ายรูปบ้างไหมคะ เอาไหม เอา ทานฟินๆ ถ้านั่งวงเล่าก็โอ้ดูดี ไปเว้ยเดี๋ยวแก้ไข
ดูดีมีราคา
ใช่ คือสองร้อย น่าทานมาก เอาจานไปลองให้พี่ด้วยลูก
ถือว่ารอไม่นาน
ไม่นานหนูเป็นคนทำไว ฟังดูว่าบินเยอะแป๊บเดียว
เห็นแต่คนนั่งเงียบกันเต็มเลยนะครับ
อ่ะหนูไวไหมล่ะ หนูไม่กล้าโม้แบบดีดนิ้วกิ๊กเดียวเสร็จเองอ่ะ แต่ปากโม้จริงแต่ว่าทำ
ได้ไปแล้วค่ะนคร
ก็มีสามที่มีเพิ่มเพิ่มยำปลาเงี้ยนอีกที่นะคะ
ปลาเมี่ยน
จ้ะ ปลาเงี้ยนเนี่ยนะต้องเผ็ดกลางไปยำแซ่บแล้วจะสุดยอด
<laughs> ปลาเงียบนะคนไม่เกี่ยวนะ
<laughs> คุณโจล่อแหลมอีกแล้วเดี๋ยว พี่ดูน่าทานไหม
ปลาเงียบ
น่าทาน คุณน้อยหนานี่นะคะ พี่สักครู่นะจ๊ะ ไม่รู้เด็น่าจะเป็นความดีนะที่ว่าเขามาสนับสนุนกันอะหรือความบ้าไม่รู้นะคุณโจ
ครับ
<laughs> ค้างไปส่งเลยความบ้า
<laughs>
พี่เห็นไหมล่ะหนูขายดีวันดีคืน เหลือแต่จะมีแรงยำหรือเปล่าเท่านั้นอะ ปากต่อปากค้าขายอะ อือหือถั่วแอบอยู่นี่
นี่ปลาเงียนนะ
หนูจะเอาบินขึ้นใหม่ข้างหลังชื่ออะไรจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะหวานถั่วตัดโดยอัตโนมัติ
มีตัง
จัดจัดระดับหนึ่ง นี่แหละเผ็ดเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม ได้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะเอาขึ้นใหม่แล้วชุดใหม่ อันนี้ช้อนใหม่เลยนะคะ ชิมก็ต้องชิมครบเครื่อง เผ็ดไม่พอเดี๋ยวเติมให้อ่าส่งให้ เผ็ดพอไหม โอเค อย่างอื่นไม่ต้องเพิ่มเติมแล้วนะคะ โอเค
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับ
อ๋อดูสิคุณโจ
เขาชอบกินเผ็ดๆ
จ้ะ